สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟรายสัปดาห์นะครับวันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำนะครับประจำวันที่ 31 เนาะกรกฎาคมจนถึงวันที่ 4 สิงหานะครับก็มาเจอกันเป็นประจำทุก เช่นเดิมเนาะนะครับอ่ะโอเคอันดับแรกเรามาอ่านก่อนพี่หมีไม่ขออ่าน time frame month นะครับมันจบพรุ่งนี้เนาะเรามาดูในส่วนของตัว time frame week ที่เกิดขึ้นครับจาก week ก่อนนะครับที่เรามองว่าเขาจบไปในลักษณะของตัว pin sell นะครับ pin sell นะครับแท่งถัดมาที่ก็จบครับอะไรครับเขามีการขึ้นไปเก็บในส่วนของตัวไส้ pin และจบมาในลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น spinning นะครับถ้าเรามองโซนบริเวณนี้นะครับเป็นโซนที่เราเรียกว่าแนวต้านนะครับจุดนี้นะครับเป็นมองที่เราเรียกว่าแนวต้านนะครับเขาเป็นลักษณะของ pin ที่เป็นการ break แรง buy นะครับ break แรง buy แต่ถ้าเรามาอ่านในส่วนของตัวโครงสร้างของ time frame week นะครับอันนี้เรามามองในแง่ของโครงสร้างราคาเนาะเราจะยังคงเห็นว่า time frame week นั้นยังเป็นในลักษณะของโครงสร้างราคาขาขึ้นอยู่นะครับจุดที่เขาลงมาโซนบริเวณตรงนี้นะครับวันนั้นที่เขาไม่สามารถผ่านได้นะครับมันเป็นลักษณะของการทำ swing low ใหม่นะครับก็คือในส่วนของตัวการสร้าง higher low นะครับสร้าง higher low ขึ้นมาตรงนี้เป็น higher high นะครับ higher high ลักษณะที่เกิดเป็นลักษณะของการเบรกแรง buy เฉยๆนะครับแต่ยังไม่ได้เป็นมองลักษณะของการกลับตัว ซึ่งการกลับตัวของเขานะครับกราฟจำเป็นจะต้องมีลักษณะของการที่เราเรียกว่าสร้าง swing low ที่ลงมาต่ำกว่านะครับมันจะเป็นลักษณะของการเบรกแรงที่เกิดขึ้นละนะครับอันนี้ถึงจะเป็นการ เปลี่ยนทิศทางของตัว time frame week เนาะนะครับดังนั้นเทรนหลักนะครับตามมุมมองของดาวยังเป็นในลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่า up trend อยู่นะครับแต่ spinning ที่เกิดอย่างน้อยเรายังสบายใจได้ครับว่ามันเป็นการ break แรง buy นะครับมันเป็นลักษณะของการ break แรง buy ที่เรามองเอาไว้อยู่นะครับเดี๋ยวพี่หมีขอวางเส้นเอาไว้ให้ก่อนนะครับอันนี้ขอวางหยาบๆนะครับไม่ใช่แนวรับแนวต้านที่เราใช้เทรดนะแนวรับแนวต้านเดี๋ยวพี่หมีใช้อีกรูปหนึ่งครับนะครับอ่ะพอมันมองอย่างนี้เสร็จนะครับเรามาอ่านในส่วนของตัว indicator ที่เป็นในลักษณะของเทรนด์ครับ EMA ยังเป็นการบ่งบอกว่ามีลักษณะของแรง buy อยู่นะครับแต่ในส่วนของตัว Momentum Indicator นะครับยังเป็นลักษณะบ่งบอกว่าเป็นการ sideway นะครับซึ่งพอเรามองเห็นอย่างนี้แล้วว่ามันเป็นการ sideway นะครับเรามามองในส่วนของตัว time frame เล็กที่เกิดขึ้นครับว่ามันเป็นการ sideway จริงหรือเปล่า เรามามองในส่วนของตัว time frame day ครับถ้าเรามองในส่วนของตัว time frame day โซนบริเวณตัวนี้ครับที่เรามองวันก่อนนะครับว่า เป็นในลักษณะของในส่วนของ demand zone supply zone ที่เขาขึ้นมาแล้วเขากลับลงมานะไม่ผ่านนะครับ อันเนี้ยในแง่ของ time frame day เนาะแต่มาดูใน time frame day ครับจาก swing high swing low ที่เขาสร้างนะครับ swing high swing low ที่เขาสร้างเขาเป็นการลักษณะของการลงมาเบรกแรงละ นะครับ day เป็นลักษณะของการเบรกแรงได้นะครับ ถ้าเราขยายภาพใหญ่ขึ้นนะครับ พี่หมีขออนุญาตขยายภาพใหญ่ขึ้นเนาะจะได้เห็นกราฟชัดๆนะครับ ใหญ่ไป <laughs> โอเคนะครับโซนบริเวณนี้นะครับเป็นในส่วนของโซนที่เรามองนะครับตีจากแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ มองเป็นในส่วนของตัว supply zone นะครับกราฟขึ้นมาติดครับกลับลงมานะครับในส่วนของ day นะครับแท่งนี้จบเป็นลักษณะของตัว PA buy ที่ไม่สมบูรณ์นะครับถ้าใครจำขา sell ได้นะครับวันพฤหัสพี่หมีบอกว่าไม่ผ่านโซนบริเวณนี้พิจารณากำไรนะครับเขาถึงโซนที่เขามีโอกาสจะกลับลง กลับขึ้นมาพักตัวนะครับสุดท้ายเสร็จครับเขาเป็นการกลับขึ้นมาพักตัวครับถามว่าทำไมมองในลักษณะแบบนั้นถ้าเราอ่านนะครับในส่วน EMA Time Frame Day 2 เส้นนี้นะครับในลักษณะของตัวค่าเฉลี่ย 50 และ 100 ของตัว Time Frame Day นะครับ เป็นลักษณะของการ sideway ถ้าเราอ่านแท่งเทียน Time Frame Day เห็นไหมครับขึ้นมาไม่ผ่านโซนบริเวณนี้ครับก่อนที่เขาจะหลุดลงมาเขาเป็นลักษณะของการ sideway ถูกไหมครับพอเขา breakout ลงมาได้ครับเขาเป็นลักษณะของการ sideway เสร็จนะครับไม่ผ่านเส้น EMA 200 กราฟกลับขึ้นไปครับติดในส่วนของ high เดิมก่อนหน้าก่อนที่จะกลับลงมา sideway อยู่ในกรอบนะครับอันนี้คือจุดที่เรามองแต่ถ้าเรามาอ่านในส่วนของตัว RSI ปรากฏว่าเป็นไงครับ RSI Momentum Time Frame Day นั้นเริ่มปรับเป็นลักษณะของการมีแรง sell ละนะครับหลุดลงมาเส้น150กลับขึ้นมา test 150วันจันทร์ต้องดูครับเขาจะสามารถยืนเหนือหรือเปล่าเดี๋ยวพี่หมีให้โซนในการเล่นวันจันทร์ในส่วนตัว Time Frame H1 เนาะนะครับแต่ถ้าเราอ่านภาพรวมของ Day ในลักษณะ week ที่เกิดขึ้นนะครับโซนบริเวณตรงนี้เป็นแนวรับของ Time Frame Day ที่เขาลงมาสร้าง Swing Low ที่เกิดขึ้นอยู่ถูกไหมครับถ้ามองในส่วนของแนวต้านคือโซนบริเวณนี้ครับจุดแรกนะครับกับจุดที่2คือโซนบริเวณนี้ที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเรามองจากกรอบนี้ครับ มองแบบง่ายๆเลยนะครับในกรณีที่คุณจะเทรด breakout นะครับจุดนี้ครับคือจุด TP ในกรณีที่กราฟ breakout ขา buy จุดนี้ครับคือจุด TP ขา sell ในกรณีที่กราฟ breakout ขา sell ลงมานะครับกรอบตรงนี้ time frame day ยังอยู่ในรูปแบบของการ sideway อยู่นะครับโซนตรงนี้มาจากไหนหรอเส้นข้างบนมาจากแท่งเทียนกลุ่มนี้ครับที่เป็นลักษณะของการสร้าง แท่ง imbalance หลุดออกมาได้นะครับตรงนี้คือจุดที่กราฟจะขึ้นมาทดสอบในกรณีที่เขา breakout ได้นะครับอันนี้คือมองแบบภาพรวมของ time frame day ก่อนเลยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่คราวนี้จุดที่เรามามองครับเราลองมาอ่านในส่วนของตัว time frame H4 กันว่าใน time frame H4 เราจะดูทิศทางกราฟแบบไหนนะครับ พี่หมีขออนุญาต อันนี้ก่อนนะ ขออนุญาตล็อกเส้นก่อนนะครับ คือพี่หมีจะลบเส้นลูกศรทิ้งไม่ใช่อะไรหรอก มาดูในส่วนของตัว time frame H4 ครับในลักษณะของ time frame H4 เนาะหลังจากที่กราฟขึ้นมาทดสอบต้านครับวันนั้นไม่ผ่านนะครับเกิดพิธีการเททองกลับลงมาติดแนวรับนะครับติดแนวรับเนาะเกิดลักษณะของการ พักตัวกราฟกลับขึ้นไปพักฐาน วันนั้นจุดที่เรามองการพักฐานของกราฟเรามองอยู่2โซนจำได้ไหมครับ จุด <coughs> ขอโทษทีครับ โซนพักฐานโซนแรกอันนี้คือโซนของ time frame H1 อันนี้คือโซนของ time frame H4 เป็นจุดที่กราฟกลับขึ้นมา และเราจะรอในส่วนของตัว PA sell ที่เกิดขึ้น นะครับ ในลักษณะของสิ่งตรงนี้ที่เขาทำนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะของแบบนี้ที่เขาทำนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราเรียกว่าในลักษณะของ pattern ที่เป็นในลักษณะของตัว bear flag นะครับ bear flag นะครับ ถ้าเราเล่นในรูปแบบของ bear flag สิ่งที่เราจะรออะไรครับ เราจะรอเขา break out trend ตรงนี้ขึ้นมาได้ และรอเขา pull back ขึ้นมาครับ และกลับลงมาอีกรอบ อันนี้คือกราฟจะ run ต่อในทิศทางขา sell นะครับ แต่พอถ้าเรามองจริงๆตอนนี้นะครับ ตอนนี้ time frame H4 นะครับ สร้างในส่วนของตัว supply ตรงนี้ขึ้นมานะครับ supply ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ถือว่าเป็น supply ที่มีความแข็งแรงพอสมควรนะครับ และ H4 ขึ้นมาติดโซนบริเวณตรงนี้ครับแนวต้านยังไม่สามารถเบรกขึ้นมาได้ มาอ่านในส่วนของตัว RSI H4 EMA H4 เห็นไหมครับ เกิดลักษณะของการระนาบกันเป็นการบ่งบอกว่ากราฟนั้น sideway ซึ่งถ้าเรามองก่อนหน้านะครับเขาเป็นลักษณะของการ sideway มาแล้วรอบหนึ่งนะเขาถูกแรงซื้อผลักขึ้นไป จนเขาถูกแรงเทขายกลับลงมา กลับมาอยู่ในลักษณะของโซนรูปแบบของการ sideway เหมือนเดิม ถ้าเรามาอ่านในส่วนของตัวนี้ครับ สังเกตไหมครับ ในส่วนของตัว RSI 14 กับ RSI 150 เป็นลักษณะของการขนานกันนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรามองว่าเฮ้ยจุดที่เราจะรอ PA sell เขาขึ้นมาแต่เขายังไม่เกิด PA sell มันยังมาในลักษณะของตัว bear flag อยู่นะครับ ให้เราระวังใน pattern ตัวนี้เอาไว้นะครับ ถ้าคุณจะเล่น sell คุณรอในลักษณะของสัญลักษณ์ของการกลับตัวให้ชัดเจนก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่หมีขอวางเส้นกรอบตรงนี้เอาไว้นะครับ วางเส้นกรอบตัวนี้เอาไว้ให้นะครับ จุดที่เราจะรอ คราวนี้เรามาอ่านในส่วนของตัว time frame H1 เห็นไหมครับ H1 เป็นเหมือน H4 เลย เป็นลักษณะของ bear flag ขึ้นมานะครับ เขาหลุดโซนตัวนี้ที่เราจะรอ sell ขึ้นมาได้ นะครับเขายืนเหนือตรงนี้ขึ้นมาได้นะ หลังจากช่วงกลางวันนะครับ ที่พี่หมีเตือนว่าไม่ผ่านตรงนี้เก็บนะครับขา buy นะครับ จนเขาหลุดลงมาครับ ติดเทรนตัวนี้กลับขึ้นมาใหม่นะครับ บางคนบอก2 ทุ่มพี่หมีจบ pin sell ทำไมกราฟไม่ลง อย่าลืมนะครับ H4 เสริม buy ถูกไหมครับH1 นะครับ PA buy นะครับ การขึ้นมาครับเขาขึ้นมาติด EMA Time Frame H1 และ H4 เขาเป็นการกลับลงมาพักฐาน และเขาเด้งกลับขึ้นไปใหม่ ถ้าเราสังเกตจากโมเมนตัมที่เกิดขึ้นนะครับ กราฟมีแรง buy นะ Time Frame H1 นะครับ เป็นลักษณะของการ buy ขึ้นมาพักฐานนะครับ อันนี้คือส่วนใน play ของวันศุกร์และใน Time Frame H1 ก็ยังสร้างรูปแบบของ bear flag เช่นเดียวกันอยู่ นะครับ สร้างในส่วนของตัวรูปแบบ bear flag กันอยู่นะครับ คราวนี้เรามาดู trade setup วันจันทร์ก่อนครับ ขอแบ่งเป็นเช้าของวันจันทร์กับภาพรวมทั้งสัปดาห์นะครับโซนบริเวณตรงนี้ครับ เป็นลักษณะที่ time frame H1 นะครับ มีโอกาสที่จะสร้างกรอบ sideway นะครับ time frame H1 มีโอกาสที่จะสร้างกรอบ sideway ถ้าเราไม่มองอะไรมากครับ คุณสามารถเล่นกับกรอบ sideway ตรงนี้ได้นะครับ ถ้ากราฟ breakout ลงมานะครับ ถ้ากราฟสามารถ breakout ลงมานะครับ เป็น PA sell เราสามารถ sell ลงมาได้ครับ จุดเฝ้าระวังโซนแรกคือโซนบริเวณตัวนี้ครับ 1947 นะครับ คือจุดที่เขาลงมาพักฐานสร้างในส่วนของตัว Swing Low H1 ขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าเขาจะหลุดได้เขาต้องหลุดตรงนี้ลงมานะครับ อาจจะหลุดลงมาตรงนี้ขึ้นมา test ตรงนี้อีกรอบและค่อยลงไปนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัววันจันทร์ที่เรามองสั้นๆก่อนนะ ยังไม่อยากมองกรอบใหญ่ให้นะครับ วันจันทร์มองกรอบแค่นี้ก่อนนะครับ หรือถ้าเขาลงมาครับ ในกรณีที่เขาลงมาถึงแนวรับนี้นะครับ และเขาไม่สามารถผ่านได้นะครับ จบเป็น PA buy กลับขึ้นไปครับ เราสามารถ buy ขึ้นมาได้ครับ จุด TP จุดแรกที่เราจะมองครับ มองตรงนี้นะครับ มองตรงนี้หรือโซนบริเวณตรงนี้ครับหรือโซนบริเวณตรงนี้ เพราะถ้าเรามองจุดบริเวณตรงนี้เป็นจุดที่เรารออยู่แล้วถูกไหมครับ พี่หมีไม่ได้วางเส้นให้นะ เพราะมันมีเส้น EMA อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือจุด TP ที่เราจะมองครับ ถ้าไม่ผ่านนะครับ ถ้าไม่ผ่านและเขาเกิดลักษณะของการ sideway ในกรอบนี้นะครับ เรารอ PA ในการ breakout อีกหนึ่งชุดนะครับ ดูนะครับกรอบตัวนี้ 6,000 จุดนะครับ จุดเข้าได้เปรียบไหมเล่นได้ไหม ถ้าเล่นได้เล่น ถ้าเล่นไม่ได้รอเนาะนะครับ คราวนี้มามองแผนการเทรดทั้งสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้นะครับ มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญอยู่ประมาณ 2-3 ตัวนะครับ แต่ก็มีทำให้เราผิดหวังเหมือนกันนะ กับตัวเลขอะไรครับ PCE เมื่อวันศุกร์กราฟวิ่งเสียชาติเกิดเป็น PCE มากเลยนะครับ คือวิ่งน้อยอ่ะ เอาจริงวิ่งน้อยจะน่าเกลียดนะครับอ่ะคราวนี้ครับกรอบครับเรามามองในส่วนของตัว demand และ supply ก่อนนะครับ พี่หมีขอวาง demand และ supply ให้ก่อนนะครับ แป๊บนะครับ มองโซนบริเวณตรงนี้ครับ มองโซนบริเวณตรงนี้ครับ <coughs> นะครับ อันนี้คือ demand และ supply นะครับ ในกรณีถ้าเขาเป็น PA buy สามารถยืนเหนือโซนบริเวณนี้ได้นะครับ ยืนเหนือเส้นแดงนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ จุดที่กราฟมีโอกาสขึ้นไปถึงครับ จุดที่กราฟมีโอกาสขึ้นไปถึงคือโซนบริเวณตัวนี้ครับนะครับ ถ้าเขาไม่ผ่านจะเป็นจุดที่เราจะเล่น PA sell แต่อย่าลืมนะครับ PA sell จากที่ยังไม่ทำลายโครงสร้าง time frame ใหญ่นั้น กราฟเมื่อถึงแนวรับสำคัญมีโอกาสเด้งขึ้นไปได้เสมอ เหมือนเคสเนี้ยเห็นไหมครับ ลงมาติดครับไม่ผ่านติดก้อนไหนครับ ติดกลุ่มก้อนเนี้ยไม่ผ่านเด้งกลับขึ้นไปเนาะเป็นจุดที่เราจะรอ PA sell ครับ ถ้าเกิด PA sell ตรงนี้ได้นะครับ จุด TP ที่เราจะมองนะครับ พี่หมียังมองโซนบริเวณนี้อยู่นะครับ ยังไม่ได้มองไกลนะครับ มองว่าเป็นการลงมาทำ low นั่นแหละ และการลงมาทำ low ตรงนี้ถ้าเรามองในโครงสร้าง H4 นะครับ จะเป็นลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่า BOS Break of Structure นะครับ ตอนนี้เป็นการทำลายโครงสร้างไปแล้วนะครับ Change of Character ไปแล้ว แต่ยังไม่ทำลายโครงสร้าง time frame ใหญ่นะครับอันนี้คือจุดที่เรามองถ้าเขา test ไม่ผ่านครับ โซนกลุ่มนี้ครับ มีโอกาสที่จะสร้างโซน sideway ขึ้นมานะครับ แต่ในทางมุมกลับกันครับ อ๋ออีกจุดหนึ่งครับ ถ้าเป็น PA buy เนาะในกรณีเขายืนเหนือไม่ได้ตรงนี้เราเล่นได้ครับ PA sell โทษทีนะครับ ตรงนี้เราสามารถเล่นได้ แต่ในทางกลับกันถ้า PA buy จากชุดนี้ขึ้นมานะครับ จากชุดนี้ขึ้นมา ยืนเหนือ 1986 ได้นะครับ ขึ้นมาแล้วยืนเหนือ 1986 ได้นะครับ มุมมองในการเล่นเปลี่ยนทันทีเลยนะครับ 2001 มาไม่ยากนะครับ 2001 2005 โซนเนี้ยนะครับ มาไม่ยากเลยนะ ถ้าเขายืนเหนือ 1986 ได้นะครับ เพราะเราสังเกตนะครับว่าจังหวะที่เขาขึ้นนะครับ ดูจากกราฟที่ผ่านมาครับ เวลาที่เขาขึ้น เขาขึ้นเร็วมากเลย แต่เวลาลงเขาลงน้อยครับ อันเนี้ยลงเยอะ เป็นแท่งที่ลงเยอะที่มองว่ากราฟมีโอกาสเปลี่ยนทิศทาง เพราะอะไรครับ เวลาขึ้นถึงขึ้นไว มันขึ้นตามโครงสร้าง time frame week ที่บอกนะครับว่า week ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ แต่อันนี้เรามองว่าเขามีโอกาสที่จะกลับตัว ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาผ่านแนวรับแนวต้านที่สำคัญ หรือเราอยากจะเป็น swing trade ที่เราจะถือ เราต้องมีจุด SL กำไรในใจนะครับ ว่าเราจะยอมที่โซนบริเวณตรงไหนเนาะนะครับ โอเคสำหรับแผนการเทรดก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวการวิเคราะห์กราฟในส่วนของตัวเช้าวันอังคารนะครับ เป็นแท่งที่เปลี่ยน time frame month เดี๋ยวพี่หมีจะอ่าน time frame month ให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับ ระวังด้วยนะครับวันจันทร์นะครับ เป็นแท่งปิด month สุดท้ายเนาะกราฟอาจจะมีความผันผวนนะครับ คราวนี้เรามามองในส่วนของตัวปฏิทินเศรษฐกิจกันครับ ว่าวันจันทร์ปฏิทินเศรษฐกิจมีอะไรที่สำคัญนะครับ โซนตรงนี้เรารอดูครับว่ามันจะมีโมเมนตัมในการซื้อขายไหมนะครับ ในส่วนของตัว Retail Sale ของยุโรปนะครับ เป็นการประกาศตัวเลขของเยอรมันนะครับ แล้วก็ตอน 16.00 น.นะครับ ตัวเนี้ยถ้ามี volume เราจะได้เล่นกันครับ และอีกรอบหนึ่งก็คือเปิดตลาดอเมริกา 19.30 ถึง 20.30 เป็นช่วงที่การน่าจะมี volume แล้ววันจันทร์ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ไม่มีอะไรละนะครับ จะมาอีกทีหนักๆ คือประกาศอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางอังกฤษนะครับ BOE Bank of England นะครับ แล้วก็วันพุธนะครับ อันนี้คือวันพุธเนาะนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ ADP นะครับ ตัวเลขคาดการณ์ในส่วนของตัวเลขของรัฐสวัสดิการการว่างงานเอกชนนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งเลยที่จะมาวันศุกร์ครับ NFP ครับ Non Farm Payroll นะครับ ถ้าตัวเลขการจ้างงานสูงนะครับ ตัวเลขการจ้างงานสูงนะครับ อัตราการว่างงานน้อยนะครับ และประกอบกับค่าจ้างรายชั่วโมงสูง ทองคำไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะครับ เพราะนั้น ถ้ามองตาม fundamental นะครับ เพราะนักลงทุนจะคาดการณ์ทันทีว่าเฟดมีโอกาสขึ้นดอกเบี้ย เหมือนที่เราเห็นแล้วว่าที่เขาทำกับ GDP ครับ วันที่ GDP ออกมาดี กว่าตัวคาดการณ์นักลงทุน panic sell ทันทีเลยครับ มองว่าเฟดมีโอกาสจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว fundamental นะครับ เดี๋ยวพี่หมีขออนุญาตปิดคลิปก่อน แล้วจะเปิดโอกาสให้นักเรียนที่เข้าร่วมวิเคราะห์กราฟสดด้วยกันได้ถามนะครับ โอเค เราได้เทรด setup ไปแล้วนะครับ ได้แนวทางการเทรดไปแล้ว เรารอครับวางแผนการเทรดให้เกิดตามเทคนิคที่เราเรียนรู้มานะครับ ใครได้เทคนิคไหนก็ใช้เทคนิคนั้นไปนะครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืม MM Money Management ให้ดีนะครับ โอเคสำหรับบทวิเคราะห์กราฟวันนี้พี่หมีก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังกัน ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีครับ